มาดูประเด็นเรื่องกรณีทหารให้ดำเนินคดี กับกลุ่มคนที่ถูกระบุว่ามีแนวทางในการแบ่งแยกดินแดนซึ่งผิดกฎหมาย เมื่อวานนี้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเข้าไปให้กำลังใจตำรวจในสรส ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกรณีนี้เนี่ยนะครับโดยระบุว่า ก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริง รัฐบาลไม่สนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดนประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเดียวเป็นภารกิจหลักของรัฐบาลต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงก่อนว่ามีกระบวนการแบบนี้จริงหรือไม่ ที่สำคัญก็คือการให้ความยุติธรรมอย่างเสมอภาคแบบเท่าเทียมไม่ให้คนมีความรู้สึกว่ามีความแตกต่าง นักข่าวก็ถามว่ามวลชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้หรือเปล่าคุณยิ่งลักษณ์ห้ามปรามหรือไม่ หากมีขบวนการจริง คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบเนี่ยนะครับว่าก็อย่างที่พูดไปว่าไม่สนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดน ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสืบสวนและหาข้อเท็จจริง ในความเป็นจริงแล้วลักษณะนี้ไม่สามารถทำได้เพียงกลุ่มเดียวไม่เชื่อว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้ทุกคนสบายใจว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนเพราะเราอยากเห็นประเทศไทยเป็นหนึ่ง แม้กระทั่งเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราพยายามจะพูดคุยกัน ถามว่านายกจะเตือนคนเสื้อแดงอย่างไร คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกนะครับว่าเราต้องเตือนทุกฝ่ายที่จะนำไปสู่การกระทำผิดกฎหมายและไม่ถูกต้องให้ลดลงไป ขอให้เดินหน้ากระบวนการยุติธรรมให้เป็นไปอย่างยุติธรรมและเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ถามอีกว่าจะแสดงออกอย่างไรให้มั่นใจว่าไม่สนับสนุนแนวคิดนี้ คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบว่าวันนี้ไม่สนับสนุนอยู่แล้วถ้ากองทัพจะตรวจสอบก็ยินดี ส่วนของกองทัพก็ทำหน้าที่ของกองทัพไปขอให้มีการตรวจสอบทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม ถ้าตรวจสอบเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะทำให้อีกฝ่ายเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจและทำให้มีปัญหา ถ้าเราทำทุกอย่างบนหลักความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันเชื่อว่าปัญหาจะลดน้อยลงไป ขณะนี้กำลังให้ฝ่ายความมั่นคงตรวจสอบเชื่อว่ายังไม่ไปถึงกระบวนการแบ่งแยกดินแดนขอให้เป็นไปตามขั้นตอน รัฐบาลย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่สนับสนุน ถามว่าการที่ผบ.ทบ.ออกมาดำเนินการนายกรับทราบหรือไม่ คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าผู้บัญชาการทหารบกตัดสินใจในฐานะรองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายใน แต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนมาตรวจสอบเรื่องนี้ก็ไม่ขัดเพราะไม่สนับสนุนเรื่องแบ่งแยกดินแดนอยู่แล้ว ฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
วันนี้เราไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วในเมื่อกองทัพจะตรวจสอบเราก็ยินดีนะคะก็เป็นสิ่งที่กองทัพก็ทำหน้าที่ของกองทัพแต่ก็ขอให้มีการตรวจสอบทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันถ้าตรวจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าเน้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็จะกลับมาเกิดในเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจความมีปัญหากันเกิดขึ้นแต่ถ้าเราทำทุกอย่างเนี่ยบนหลักความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันเราก็เชื่อว่าปัญหานี้จะลดน้อยลงไป ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็ก็คงต้องขอให้ฝ่ายความมั่นคงเขาดูเรื่องสืบเรื่องราวก่อนนะคะเพราะว่าคงยังไม่ไปถึงกระบวนการนั้นนะคะก็ขอให้ให้ช่วยช่วยกันทีละขั้นทีละตอนนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นทุกคนก็จะตกใจตื่นตระหนกนะคะแต่เราเองเราก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่าเราไม่สนับสนุนนะคะท่านผบ.คงตัดสินใจในฐานะของรองผอ.กรมนเองค่ะนะคะแต่จริงๆแล้วในหลักการเราก็อย่างที่เรียนว่าเราไม่ขัดหรอกค่ะเพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดเราก็ไม่ให้มีไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนที่มีการแยกดินแดนนะคะขอบคุณค่ะพอแล้วเนาะ ค่ะ